มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูใส่ผ้ากันเปื้อน เราจะมาทำอะไรกันดีนะ ใส่ผ้ากันเปื้อนแบบนี้ วันนี้คุณครูก็จะมาสาธิตการทำอาหารค่ะ แต่เด็กๆลองดูสิคะ ว่าจากภาพคุณครูจะมาสาธิตการทำอาหารอะไรเอ่ย เด็กๆต้องตอบถูกแน่ๆเลย วันนี้คุณครูจะมาสาธิตการทำส้มตำค่ะ แต่การตำส้มตำในครั้งนี้คุณครูมีผู้ช่วยด้วยค่ะ ก็คืออิมนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า หากเราต้องการเขียนโปรแกรมให้อิ่มตำส้มตำเราจะต้องเขียนโปรแกรมให้อิ่มอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมตำส้มตำคุณครูอยากจะขอถามเด็กๆหน่อยค่ะ ว่าเด็กๆชอบรับประทานส้มตำแบบไหนกันบ้างคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ แต่เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่า ส้มตำนั้นมีหลายแบบ เช่น ตำไทย ตำปู ตำปูปลาร้า ซึ่งแต่ละแบบจะมีวัตถุดิบและมีวิธีการปรุงต่างกัน แต่เราจะเขียนโปรแกรมอย่างไรดีล่ะ เพื่อให้อิ่มทำงานตามเงื่อนไขที่แตกต่างกันได้ เวลาไปร้านอาหารเด็กๆเคยสังเกตเห็นไหมคะ ว่าบางร้านจะมีใบสั่งอาหาร ไว้ให้ลูกค้าได้เลือกสั่งอาหารตามที่ต้องการ โดยการทำเครื่องหมายหน้าข้อความ หรือรายการที่ต้องการ ถ้าหากเด็กๆต้องการสั่งตำไทย เด็กๆต้องทำเครื่องหมายลงในช่องสี่เหลี่ยม หน้าข้อความว่าตำไทย ซึ่งตำไทยนั้นก็จะใส่กุ้งแห้งและถั่วลิสง ถ้าหากเด็กๆต้องการสั่งตำปู เด็กๆจะต้องทำเครื่องหมายลงในช่องสี่เหลี่ยม หน้าข้อความว่าตำปู ซึ่งตำปูนั้นก็จะใส่ปูดอง แต่เอ๊ะรายการตำปูมีช่องสี่เหลี่ยมให้เด็กๆสามารถเลือกได้ว่าต้องการใส่ปลาร้าหรือไม่ ดังนั้นแสดงว่าหากลูกค้าสั่งตำปูสามารถเลือกได้ว่าลูกค้าต้องการใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้าก็ได้ หากเด็กๆต้องการสั่งตำปูปลาร้าเด็กๆก็แค่ทำเครื่องหมายถูกลงในช่องรายการตำปูและใส่ปลาร้า ซึ่งตำปูปลาร้านั้นก็จะใส่ปูดองและใส่ปลาร้าค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆสงสัยไหมคะว่าแล้วถ้าเราสั่งเมนูตำไทยเราจะใส่ปลาร้าด้วยได้หรือเปล่าสำหรับตำไทยโดยปกติแล้วจะไม่ใส่ปลาร้ากันนะคะเด็กๆเดี๋ยวจะผิดสูตรส้มตำของป้าพรจ้า จากใบสั่งอาหารส้มตำป้าพรเราสามารถสั่งเมนูส้มตำได้กี่แบบคะเด็กๆพอจะตอบคุณครูได้ไหมคะซึ่งตรงนี้เด็กๆสามารถกดปุ่มพักเพื่อหยุดคิดสักครู่หากคิดคำตอบได้แล้วกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ เด็กๆต้องตอบได้แน่ๆเลยค่ะหากเด็กๆคิดคำตอบได้แล้วงั้นเรามาฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะจากใบสั่งอาหารส้มตำป้าพรสามารถสั่งเมนูส้มตำได้3แบบดังนี้ค่ะ 1. ตำไทย 2. ตำปู 3. ตำปูปลาร้าค่ะ เด็กๆได้คำตอบเหมือนคุณครูเลยใช่ไหมคะเก่งมากๆเลยค่ะ ซึ่งเวลาป้าพรจะทำส้มตำให้ลูกค้าป้าพรก็จะดูจากใบสั่งส้มตำซึ่งทำให้สะดวกและสามารถทำส้มตำแต่ละแบบตามที่ลูกค้าสั่งได้ถูกต้องอย่างไรล่ะคะ หลังจากที่เราทราบเกี่ยวกับเมนูส้มตำของร้านป้าพรแล้วว่าสามารถทำได้3แบบต่อไปเรามาดูรายละเอียดของส้มตำแต่ละแบบว่ามีวิธีทำอย่างไรและต้องใส่วัตถุดิบอะไรบ้างเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ วิธีการทำตำไทย 1. ตำพริกกับกระเทียม 2. ใส่เครื่องปรุงคือน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ มะเขือเทศ 3. ใส่มะละกอ 4. ใส่กุ้งแห้ง 5. ใส่ถั่วลิสง 6. ตำให้เข้ากัน วิธีการทำตำปู 1. ตำพริกกับกระเทียม 2. ใส่เครื่องปรุงคือน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ มะเขือเทศ 3. ใส่มะละกอ 4. ใส่ปูดอง 5. ตำให้เข้ากัน วิธีการทำตำปูปลาร้า 1. ตำพริกกับกระเทียม 2. ใส่เครื่องปรุงคือน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ มะเขือเทศ 3. ใส่มะละกอ 4. ใส่ปูดอง 5. ใส่ปลาร้า 6. ตำให้เข้ากัน เมื่อเราทราบวิธีทำส้มตำแต่ละแบบกันแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาเตรียมบัตรคำสั่งเพื่อเขียนโปรแกรมให้น้องอิ่มตำส้มตำกันนะคะ ซึ่งบัตรคำสั่งที่จะนำมาใช้เขียนโปรแกรมจะได้มาจากวิธีทำส้มตำแต่ละแบบค่ะ เด็กๆลองช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะ ว่าบัตรคำสั่งที่จะให้อิ่มเขียนโปรแกรมตำส้มตำมีอะไรบ้างเอ่ย ซึ่งตรงนี้เด็กๆสามารถกดปุ่มพักเพื่อหยุดคิดสักครู่ หากคิดคำตอบได้แล้วกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ คิดออกกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เรามาดูเฉลยกันดีกว่า ว่าจะคิดตรงกันหรือเปล่า บัตรคำสั่งที่จะให้น้องอิ่มเขียนโปรแกรมตำส้มตำได้แก่ 1. บัตรคำสั่งตำพริกกับกระเทียม 2. ใส่เครื่องปรุง 3. ใส่มะละกอ 4. ใส่กุ้งแห้ง 5. ใส่ถั่วลิสง 6. ใส่ปูดอง 7. ใส่ปลาร้า และบัตรคำสั่งตำให้เข้ากัน แต่เอ๊ะเด็กๆคิดไหมคะว่า ถ้าเราใช้บัตรคำสั่งเพียงเท่านี้ เด็กๆคิดว่าจะสามารถเขียนโปรแกรมให้น้องอิ่มตำส้มตำตามเงื่อนไขของลูกค้าได้ไหมนะ ซึ่งตรงนี้เด็กๆสามารถกดปุ่มพักเพื่อหยุดคิดสักครู่ หากคิดคำตอบได้แล้วกดปุ่มเล่นต่อ เพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ เด็กๆคิดคำตอบได้หรือยังคะ เรามาดูคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ หากโปรแกรมของเราใช้แค่เพียงบัตรคำสั่ง ก็จะสามารถทำส้มตำได้เพียงชนิดเดียว ซึ่งเด็กๆเห็นไหมคะ ว่าลูกค้าของป้าพรสั่งส้มตำมาหลากหลายชนิด จากใบสั่งส้มตำนี้ลูกค้าบางคนสั่งตำไทย สั่งตำปู สั่งตำปูปลาร้า เราจึงต้องปรับปรุงโปรแกรมโดยเพิ่มเงื่อนไขลงในโปรแกรมด้วย ซึ่งทำได้โดยเพิ่มบัตรคำสั่งที่แสดงเงื่อนไข หรือซองเงื่อนไขลงไปในโปรแกรมนั่นเองอย่างไรล่ะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆสงสัยกันไหมคะว่า บัตรคำสั่งที่แสดงเงื่อนไข หรือซองเงื่อนไขเป็นอย่างไร เรามาทบทวนเกี่ยวกับบัตรคำสั่งที่แสดงเงื่อนไข หรือซองเงื่อนไขกันก่อนนะคะ บัตรคำสั่งที่แสดงเงื่อนไข หรือซองเงื่อนไข เราใช้ซองจดหมายเป็นสัญลักษณ์ แทนการกำหนดเงื่อนไขนะคะ ส่วนตัวเงื่อนไขนั้นจะอยู่บนหน้าซองจดหมายแบบนี้ค่ะ ส่วนภายในซองจดหมายจะมีบัตรคำสั่ง หรือทั้งบัตรคำสั่งและซองเงื่อนไขก็ได้นะคะ อาจจะมีบัตรคำสั่งเพียงบัตรเดียว หรือหลายใบก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะใช้บัตรคำสั่งหรือซองเงื่อนไขอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของโปรแกรมว่าเป็นอย่างไร ต้องการให้โปรแกรมครอบคลุมเงื่อนไขใดบ้าง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกจะเป็นซองเงื่อนไขที่มีแต่บัตรคำสั่งเพียงอย่างเดียวนะคะ จากภาพเด็กๆจะสังเกตได้ว่า เงื่อนไขที่อยู่หน้าซองจดหมายคือ ถ้าฝนไม่ตกให้ทำตามคำสั่งในซอง หากเงื่อนไขเป็นจริงคือฝนไม่ตก ก็ต้องเปิดซองและทำตามคำสั่งในซอง ซึ่งบัตรคำสั่งที่อยู่ในซองคือรดน้ำต้นไม้ แต่หากเงื่อนไขไม่เป็นจริงก็จะข้ามไปคำสั่งถัดไป ซองเงื่อนไขถ้าแดดออกให้ทำตามคำสั่งในซอง เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงคือแดดออก เด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์ในข้อใดคะ ระหว่างหยิบหมวกกับใส่เสื้อกันฝน ซึ่งตรงนี้เด็กๆสามารถกดปุ่มพักเพื่อหยุดคิดสักครู่ หากคิดคำตอบได้แล้วกดปุ่มเล่นต่อ เพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคงตอบถูกกันแน่ๆเลย ซึ่งผลลัพธ์ของการทำงานของเงื่อนไขนี้ก็คือ ถ้าแดดออกจะต้องหยิบหมวก แต่หากเงื่อนไขไม่เป็นจริง ก็จะข้ามไปคำสั่งถัดไปค่ะ เด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าซองเงื่อนไขมีหน้าที่อย่างไร ในโปรแกรมที่เราเขียนขึ้น ตัวอย่างที่ 3 จะเป็นซองเงื่อนไขที่มีทั้งบัตรคำสั่งและซองเงื่อนไขอยู่ด้วย ซึ่งซองเงื่อนไขนี้มีเงื่อนไขที่อยู่หน้าซองคือ ถ้าสั่งไอศกรีมรสกะทิให้ทำตามคำสั่งในซอง ซึ่งจะประกอบไปด้วยบัตรคำสั่งตักไอศกรีมรสกะทิ และซองเงื่อนไข ถ้าสั่งโรยถั่วลิสงให้ทำตามคำสั่งในซองค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาตรวจสอบซองเงื่อนไขอันที่ 2 ถ้าสั่งโรยถั่วลิสงให้ทำตามคำสั่งในซอง หากเงื่อนไขเป็นจริงก็จะต้องเปิดซอง และทำตามคำสั่งในซองคือโรยถั่วลิสงค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจหรือยังคะ ว่าซองเงื่อนไขสามารถมีทั้งบัตรคำสั่งและซองเงื่อนไขอยู่ด้วยก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราทราบแล้วว่าซองเงื่อนไขมีการทำงานอย่างไร ต่อไปเราก็จะมาใช้ซองเงื่อนไขในการเขียนโปรแกรมให้กับอิ่มตำส้มตำร้านป้าพรกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆลองช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ว่าซองเงื่อนไขที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมให้กับอิ่มมีอะไรบ้างคะ ซึ่งตรงนี้เด็กๆสามารถกดปุ่มพักเพื่อหยุดคิดสักครู่ หากคิดคำตอบได้แล้วกดปุ่มเล่นต่อ เพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ นึกออกกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูคำตอบกันเลยดีกว่า ว่าเด็กๆจะตอบถูกต้องไหมเอ่ย ซองเงื่อนไขที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมให้อิ่มตำส้มตำได้แก่ ซองเงื่อนไข ถ้าสั่งตำไทยให้ทำตามคำสั่งในซอง หากเงื่อนไขเป็นจริงคือลูกค้าสั่งตำไทย ซองก็จะถูกเปิดค่ะ หากเงื่อนไขไม่เป็นจริง ก็จะข้ามไปยังคำสั่งถัดไปค่ะ ซองเงื่อนไข ถ้าสั่งตำปูให้ทำตามคำสั่งในซอง ซึ่งซองตำปูจะถูกเปิดเมื่อลูกค้าทำเครื่องหมายในช่องตำปูค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของการทำงานในขั้นตอนนี้หุ่นยนต์ก็จะใส่ปู แต่หากเงื่อนไขไม่เป็นจริงก็จะข้ามไปคำสั่งถัดไปค่ะ 3. ซองเงื่อนไข ถ้าสั่งตำปลาร้าให้ทำตามคำสั่งในซอง ซึ่งซองตำปลาร้าจะถูกเปิด เมื่อลูกค้าทำเครื่องหมายในช่องใส่ปลาร้า แต่หากเงื่อนไขไม่เป็นจริงก็จะข้ามไปคำสั่งถัดไปค่ะ แต่เอ๊ะคุณครูอยากจะถามเด็กๆหน่อยค่ะว่า จากใบสั่งส้มตำป้าพร เราควรจะใช้ซองเงื่อนไขใด เพื่อเขียนโปรแกรมให้อิ่มตำส้มตำได้ทั้งตำปู และตำปูปลาร้าค่ะ ซึ่งตรงนี้เด็กๆสามารถกดปุ่มพัก เพื่อหยุดคิดสักครู่ หากคิดคำตอบได้แล้ว กดปุ่มเล่นต่อ เพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ เด็กๆตอบได้แล้วใช่ไหมคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ค่ะ จะต้องมีบัตรคำสั่งใส่ปูดอง และตามด้วยซองเงื่อนไข ถ้าสั่งตำปลาร้าให้ทำตามคำสั่งในซอง คือใส่ปลาร้า แต่เอ๊ะคุณครูอยากจะถามเด็กๆหน่อยค่ะ ว่าใบสั่งส้มตำป้าพรสองภาพนี้แตกต่างกันอย่างไรคะ ซึ่งตรงนี้เด็กๆสามารถกดปุ่มพัก เพื่อหยุดคิดสักครู่ หากคิดคำตอบได้แล้ว กดปุ่มเล่นต่อ เพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ เด็กๆคงนึกคำตอบกันได้แล้วนะคะ เพราะจากใบสั่งส้มตำป้าพร เด็กๆจะสังเกตได้ว่าการสั่งใส่ปลาร้าจะเป็นเงื่อนไขที่อยู่ภายในเงื่อนไขการสั่งตำปู ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ปลาร้าก็ได้อย่างไรล่ะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นเวลาที่เราเขียนโปรแกรมเด็กๆจะต้องพิจารณาว่าเราจะต้องแทรกซองเงื่อนไขอย่างไร เช่นซองเงื่อนไขควรอยู่ก่อนบัตรคำสั่งใด หรือซองเงื่อนไขใดเป็นต้นค่ะ ในตอนถัดไปเด็กๆมาช่วยคุณครูเขียนโปรแกรมให้น้องอิ่มตำส้มตำกันนะคะ